ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการประยุกต์ของจำนวนเต็มและเลขยกกำลังนะครับ วันนี้พบกับพี่ชินนะ โอเค คิดว่าน้องๆคงพร้อมแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวพี่จะขอเริ่มเลยนะ โอเค เรามาเริ่มจากหลักการก่อนนะครับ หลักการของการคำนวณก่อน ปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเห็นตัวเลขนะครับ บวกลบกันแบบเยอะมากๆนะครับ เราจะต้องมีหลักการในการ พิจารณาเนาะ เพื่อไม่ให้เกิดความงงและเกิดความสับสนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีหลักการอยู่ประมาณ3หลักการหลักๆนะครับผม โอเค มาดูหลักการแรกก่อนนะครับ เราจะ คำนวณจากซ้ายไปขวาเป็นหลักนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับเขาเขียนตัวเลขขึ้นมานะครับทำการบวกลบกันเป็นจำนวนเยอะมากเลย มีตั้ง5ตัวเนี่ย ใช่ไหม เราจะต้องทำการบวกจากซ้ายไปขวานะครับ บวกหรือลบจากซ้ายไปขวาก่อนนะ โอเค อย่างตัวอย่างนะครับ น้องๆสังเกตเนี่ยเขาจะ บวกไปทางด้านนี้นะ โอเค ดู2ตัวแรกก่อนนะครับ เราบวกจากซ้ายไปขวาใช่ไหม เพราะนั้นก็จะเอา5บวกกับ12ใช่ไหมครับ5บวกกับ12พอได้ผลลัพธ์ปุ๊บ เราเอาก้อนนี้นะครับ ลบด้วย8อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเราทำจากซ้ายไปขวาถูกต้องไหม พอเราได้ผลลัพธ์ของ3ตัวนี้แล้วนะครับ เราก็ทำตัวถัดไปก็คือ17ใช่ไหมมาทำการบวก โอเค พอเราทำ4ก้อนนี้ปุ๊บ ได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ ตัวถัดไปคือลบ6ถูกต้องไหม เราก็เอา4ก้อนนี้ลบด้วย6นะครับผม เรามาดูนะครับ5บวกด้วย12ก่อนใช่ไหมเริ่มแรก โอเค5บวกด้วย12มีค่าเท่ากับ17นะครับ ต่อไปนะครับ เราเอาผลลัพธ์ จาก5บวก12นี้นะ ไปทำต่อนะครับ จากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ17ลบ8ได้9นะครับผมได้9ตัวข้างหลังนี้เรายังเขียนเหมือนเดิมนะ เพราะเรายังไม่ทำอะไรมันนะครับ เราจะทำไปทีละขั้นตอนเนาะ จากซ้ายไปขวาทำไปทีละตัวนะครับ โอเค17ลบ8ได้9นะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเราดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับก็เอา9บวกด้วย17นะ เราทำจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ9บวกด้วย17เป็น26นะครับ ปึ๊บ เราก็ดึงลงมา26นะครับ ส่วนตัวหลังเรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็ดึงลงมาเหมือนเดิมปึ๊บ ทีนี้นะครับก็เอา26ลบด้วย6เนาะ เราทำจากซ้ายไปขวาถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น26ลบด้วย6มีค่าเท่ากับ20นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราทำเนี่ยเราจะมีหลักการคำนวณจากซ้ายไปขวานะ เพื่อไม่ให้มันเกิดความสับสนนะครับ น้องๆบางคนเนี่ยถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเกิดความสับสนได้อย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า เราไม่ทำตามหลักนี้เอาขวา บวกตรงนี้เลยครับ มันก็คิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า บางทีเนี่ยเราอาจจะหลงลืมได้นะครับ เกิดความหลงลืมได้เนาะเพราะว่าเราไม่มีหลักการตายตัวนะครับ ในการ พิจารณานะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ หลักการข้อที่2นะครับ คือการทำในวงเล็บก่อน หลักการที่สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในการบวกการคูณการหารการลบนะครับ ถ้าเราเห็นวงเล็บเนี่ย เราจะต้องทำในวงเล็บก่อนนะ อันนี้ดอกจันมาให้เลย3ดอกจันนะครับผม ส่วนข้อ1เนี่ยเป็นเหตุผลรองลงมาเนาะให้2ดอกจันก็พอนะครับผมถ้าสังเกตเห็นเนาะเห็นวงเล็บแบบนี้นะครับ วงเล็บแบบนี้นะ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับของช่วง นะครับเนี่ยมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมเราก็ต้องพิจารณาก่อนนะครับ เราต้องทำในวงเล็บก่อนนะเราเห็นวงเล็บเราทำวงเล็บก่อนเลยนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าน้องๆเห็นเนี่ย70กับลบ10เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในวงเล็บใช่ไหมเขาก็เขียนมาเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องทำในวงเล็บก่อน50ลบ30ได้เท่าไหร่ได้20ครับ เราก็เขียน20แบบนี้เรียบร้อยส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเราก็ดึงลงมาถูกต้องไหมดึงมาเหมือนเดิมนะครับดึงมาเหมือนเดิมเลย ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในวงเล็บนะเนี่ยนี่คือตัวที่อยู่ในวงเล็บ โอเคทีนี้พอเราทำการบวกลบในวงเล็บเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหมครับ วงเล็บนี่มันก็หายไปนะต่อไปหลักการที่เราทำคือหลักการจากทำการบวกลบจากซ้ายไปขวานะครับหลักการตามข้อ1ถูกต้องไหม ทีนี้เราก็เอา70ลบด้วย20ถูกต้องไหมครับจากซ้ายไปขวาเนาะ70ลบได้ด้วย20มีค่าเท่ากับ50นะครับส่วนลบ10ตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ทำอะไรมัน เรายังไม่ได้ทำอะไรมันเนาะเราก็ดึงมันลงมาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราก็ทำ ตามหลักการข้อที่1บวกลบจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับก็เอา50ลบด้วย10นั้นคำตอบก็คือ40อันนี้จำไว้เลยนะว่าเวลาเราเห็นวงเล็บเราต้องทำในวงเล็บก่อนเสมอทุกครั้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับหลักการข้อที่3เนี่ยจะเป็นเทคนิคนี้พี่ขอเรียกว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็น พี่ขอยกตัวอย่างเป็นตัวเลขเนาะ ตัวแปรเนี่ยน้องๆบางคนอาจจะสับสนนะครับว่ามันคือยังไงนะครับอย่าง4ลบ3นี่นะครับเราสามารถเขียนมันให้อยู่ในอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับ เราสามารถเขียนมันกลายเป็น4บวกด้วยลบ3แบบนี้ได้นะ มีใครสงสัยงงหรือเปล่าว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเขียนเป็นแบบนี้ได้นะครับ คือ ฝั่งขวานะครับมันมีค่าเท่ากับฝั่งซ้ายเลยนะครับดูยังไงนะครับให้เราดูนะถ้าสมมติว่า บวกนะครับ เวลามันกระจายเข้าไปนะครับ บวกชนลบมีค่าเป็นลบนะครับ นี้ คิดว่าน้องๆน่าจะพอทราบกันอยู่แล้วเนาะบวกชนลบมีค่าเป็นลบนะครับลบชนบวกมีค่าเป็นลบแต่ถ้าลบชนลบมีค่าเป็นบวกนะครับบวกชนบวกล่ะก็มีค่าเป็นบวกนะครับ เอาง่ายๆคือตัวเหมือนกันชนกันมีค่าเป็นบวกนะครับตัวต่างกันชนกันมีค่าเป็นลบ โอเคเห็นไหมถ้าน้องสังเกตเนี่ยถ้าเรากระจายบวกเข้าไปในลบนะครับ ค่าที่ออกมาก็จะเป็นลบใช่ไหมนี่เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ เขียน จาก4ลบ3เนี่ยให้กลายเป็น4บวกด้วยลบ3ได้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่สำคัญนะ ทำให้เราสะดวกมากขึ้นนะครับในการแก้โจทย์ ครับอย่างตัวอย่างที่1นะครับถ้าน้องสังเกตเนี่ย เราจะเห็นเครื่องหมายลบอยู่นี่ครับเทคนิคนี้มันจะใช้ได้ ตัวที่มีค่าติดลบแบบนี้นะครับมีค่าเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนมันได้นะครับ โอเคถ้าเราลองใช้เทคนิคซิอยากให้มันกลายเป็นบวกทั้งหมดนะครับ ตัวที่เราสังเกตได้ก็คือลบตรงนี้ใช่ไหมเราจะทำให้มันกลายเป็นบวกนะครับ ปึ๊บ จะดึงขึ้นไปนะกลายเป็นบวกด้วยลบ8แบบนี้ได้เลยนะครับส่วนนี้ก็ดึงขึ้นไปกลายเป็นบวกด้วยลบ6แบบนี้ได้เลยนะครับส่วนตัวที่เหลือเนี่ยเราก็เขียนเหมือนเดิม ปึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอไฮไลท์ให้สวยๆนะครับผม นี่มันคือตัวเดียวกันนะเนี่ย ถ้าหนูสังเกตนะครับมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวอย่างนะครับนี่เห็นไหมครับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ทำการ จัดรูปมันนิดหน่อยนะครับคือเอาบวกมาอยู่กับบวกลบมาอยู่กับลบเนาะ เราสังเกตนะครับว่า มีอะไรที่เป็นบวกบ้างนะครับก็จะมี5นะ มี5นะครับแล้วก็12แล้วก็17นะครับผม เราเอา3ตัวนี้มาทำแล้วเนาะแล้วก็ตัวที่อยู่ในวงเล็บนะครับ มาทำกันนะใส่วงเล็บให้มันนะครับลบ8บวกด้วย ลบ6แบบนี้ ทีนี้ เราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า เราสามารถดึงลบออกมาได้นะ ถ้าเราเขียนเป็นรูปของ อีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็น5บวกด้วย12บวกด้วย17นะ บวกด้วยแบบนี้นะครับ จริงๆเนี่ยตรงลบนี้นะครับมันจะมีลบ1คูณอยู่ ลบ1คูณอยู่กับ8แบบนี้นะครับเห็นไหม ลบ1คูณอยู่กับ8แบบนี้นะครับแล้วก็ บวกด้วยนะครับ ลบ1เหมือนเดิมนะครับ คูณอยู่กับ6แบบนี้นะครับ เราสามารถดึงตัวร่วมก็คือดึงตัวที่เหมือนกันออกมาได้ถูกต้องไหมตัวที่เหมือนกันคืออะไรลบ1นะครับ นี่นะดึงออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้มันก็จะกลายเป็น5บวกด้วย12บวกด้วย17นะ เราดึงลบ1ออกมานะครับลบ1ออกมาดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็น8บวกด้วย6แบบนี้นะครับถ้าน้องสังเกตน้องจะเห็นว่าบวกชนกับลบ1ใช่ไหมเพราะนั้นบวกชนลบมีค่าเป็น ลบนะครับเพราะว่าตัวไม่เหมือนกันชนกันจะมีค่าเป็นลบนะ ลบด้วย8บวก6ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย ถ้าน้องคนไหน ฟังไม่ทันนะครับสามารถหยุดดูได้นะมีตัวอย่างให้นะครับผม โอเค ต่อไปเราก็ทำตามหลักการข้อที่1เนาะเราก็จะทำตามบวกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราอย่าลืมนะเราเห็นวงเล็บถูกต้องไหมลำดับแรกที่เรา ต้องทำก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนถูกปะ นี่เราต้องทำในวงเล็บก่อนนี่อย่าลืมเลย วงเล็บแรกนะครับเราจะทำในวงเล็บไหนก่อนก็ได้วงเล็บ1ก่อนหรือวงเล็บ2ก่อนก็ได้ทำได้เหมือนกันนะครับทำวงเล็บไหนก่อนก็ได้เหมือนกันครับ งั้นพี่ขอเลือกทำเป็นวงเล็บแรกก่อนเนาะ5บวก12บวก17มีค่าเป็น34นะครับ วงเล็บหายไปแล้วนะครับผมเพราะเราทำการบวกกันเสร็จแล้วเนาะในวงเล็บหายไปนะครับ ลบด้วย ในวงเล็บนะครับ8บวก6เป็น14นะครับ ต่อไปลำดับต่อไปนะครับเราก็ทำบวกจากซ้ายไปขวาถูกไหม เพราะนั้นก็จะได้เป็น34ลบ14มีค่าเท่ากับ20นะครับนี่คือคำตอบโอเค มาดูอีกข้อนึงนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสะดวกในการคิดคำนวณมากขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่มากก็น้อยเนาะเทคนิคนี้ ควรจะทราบไว้นะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยคิดคำนวณเลขได้ไวขึ้นนะครับก็คือทำให้เราทำข้อสอบนั้นได้ไวขึ้นนะครับถ้าน้องสังเกต ให้น้องสังเกตนะ99นะครับมันห่างจาก100แค่1ถูกต้องไหม198มันห่างจาก100แค่2นะครับแล้วก็297มันห่างจาก300แค่3นะเราสามารถเปลี่ยนนะครับ อันนี้ใส่วงเล็บช่วยนะเป็น100ลบ1โอเคไหมส่วนอีกอันนึงก็เป็น200ลบ2ส่วนอีกอันนึงก็เป็น300นะครับ ลบ3แบบนี้นะครับ ลำดับต่อไปเนาะเราก็กระจายเข้าไปนะครับกระจายบวกเข้าไปกระจายบวกเข้าไปเพื่อถอดวงเล็บนะ โยงลงมานะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีบวกอยู่ข้างหน้านะครับ แต่เราละไว้นะถ้าน้องๆคนไหน อาจจะใส่ไปเลยก็ได้นะครับกันงงเนาะแต่คิดว่าน้องๆน่าจะรู้นะครับ กระจายบวกเข้าไปนะครับนี่ก็กระจายบวกเข้าไปนะอันนี้ก็กระจายบวกเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับ กระจายบวกเข้าไปอันนี้ก็เป็น100บวกชนลบ1ก็ได้เป็นลบ1เหมือนเดิมนะ แล้วก็ บวกกับ200นะครับบวกชนลบ2ก็ได้ลบ2เหมือนเดิมนะครับ300แล้วก็ลบ3เราสังเกตนะครับมันจะมีทั้งบวกและลบนะเราก็จัดบวกมาอยู่บวกลบมาอยู่กับลบนะครับ บวกมาอยู่กับบวกง่ายกับบวก100กับบวก200แล้วก็บวก300เป็นบวกเหมือนกันเอาบวกมาอยู่ด้วยกันนะครับ100บวกด้วย200บวกด้วย300นะครับ ทีนี้เราก็ใส่วงเล็บช่วยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจัดให้มันเป็นกลุ่มเนาะ ที่เราใส่วงเล็บเพราะว่าเราต้องการจัดให้มันเป็นกลุ่มเดียวกันครับอันนี้เราเรียกว่ากลุ่มบวกนะ ที่ตั้งชื่อเองนะมันไม่ใช่แบบมีหลักการ ตั้งชื่อว่าเป็นกลุ่มบวกเนาะต่อไปนะครับเราก็เอากลุ่มลบมาอยู่ด้วยกันเราใส่เป็นเครื่องหมายบวกเชื่อมก่อนนะครับ เอากลุ่มลบมาอยู่ด้วยกันลบ1ลบ2ลบ3เราดึงลบมาอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มบวก ส่วนข้างหลังเป็นกลุ่มลบนะครับที่เราใส่วงเล็บเพื่อเอามาจัดเป็นกลุ่มโอเคไหม เอาวงเล็บช่วยมาจัดเป็นกลุ่มเฉยๆนะครับ100บวก200ได้300นะ300บวก300ได้600นะครับก้อนแรกได้600ในกลุ่มบวกกันปุ๊บวงเล็บหายนะครับผม ส่วนตัวข้างหลังน้องๆสังเกตเนาะลบ1ลบกับ2ลบกับ3มีค่าเป็นลบ6เป็นลบ6นะ ลบ6แบบนี้นะครับ อันนี้น้องๆพอมองออกไหมหรือถ้าใครมองไม่ออกนะครับดูตรงนี้นะ จริงๆเนี่ยมันจะเป็นลบ1นะครับคูณอยู่กับ1อย่างนี้นะบวกกับ ลบ1นะครับคูณอยู่กับ2แบบนี้นะแล้วก็บวกกับลบ1นะครับคูณอยู่กับ3แบบนี้นะครับผม ดูตัวสีแดงนะจากนั้นนะครับเราดึงลบ1นะเราดึงตัวร่วมของลบ1ออกมาเราสังเกตนะว่า แต่ละตัวเนี่ยมีลบ1หมดเลยนะครับเราก็ดึงตัวร่วมลบ1ออกมานะครับจากวงเล็บก็จะเป็น1บวก2บวก3นะเพราะนั้นมีค่าเป็น ลบ1คูณกับ6มีค่าเท่ากับ ลบ6นะครับเพราะนั้นค่าตรงนี้ก็จะเป็นลบ6เนาะ นี่นะเนี่ยค่าเป็นลบ6นะเพราะฉะนั้น บวกนะครับกระจายเข้าไปบวกชนลบมีค่าเป็นลบนะครับก็เป็น600ลบด้วย6ซึ่งคำตอบก็คือ594ประมาณนี้ถือว่าไม่ยากเนาะเพราะว่าเป็นหลักการบวกลบเฉยๆนะครับ แต่มันอาจจะ ต้องเข้าใจในการเอาวงเล็บเข้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับเราเอาวงเล็บเข้ามาช่วยเพื่อใช้การจัดกลุ่มนะจัดกลุ่มตามที่เรา ต้องการเลยนะครับ จัดกลุ่มอย่างพี่นะครับพี่ก็จัดกลุ่มบวกอยู่ด้วยกัน จับกลุ่มลบอยู่ด้วยกันโดยเอาวงเล็บมาช่วยนะครับ ถ้าข้างในทำการบวกลบกันเสร็จปุ๊บวงเล็บหายไปนะครับถ้าข้างในทำการบวกลบกันเสร็จปุ๊บวงเล็บหายไปนะ แต่อันนี้นะครับพี่ใส่วงเล็บให้ เพราะว่า จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้มันอาจจะเขียนเป็น600บวกกับลบ6ตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ากันน้องๆสับสนเฉยๆนะครับว่าเอ๊ะถ้าเขียนอย่างนี้บวกมันจะกระจายเข้าไปยังไงนะครับพี่ก็เลยใส่วงเล็บให้แบบนี้นะครับ โอเค ตัวอย่างนะครับก็จะมีประมาณนี้นะ